คุณโยม 4 อย่างที่ไม่มีใครล่วงรู้ได้เลยเนี่ยคืออะไร 1. เราไม่รู้ว่าอายุสังขารของเรานี่นะจะยาวหรือจะสั้นแค่ไหนนะ 2. เราไม่รู้ว่าเราเองเนี่ยจะเจ็บป่วยไข้ด้วยโรคอะไรนะ 3. เราต่างไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะหมดลมหายใจหมดโอกาสในการใช้ชีวิตบนโลกนี้เนี่ยวันไหน และ 4. เราต่างไม่รู้ว่าพอละจากโลกนี้ไปแล้วเนี่ยจุดหมายปลายทางของเราจะไปดีหรือไปไม่ดีอย่างไรนะเพราะฉะนั้นเมื่อยังมีเวลายังมีโอกาสยังมีลมหายใจอยู่เนี่ยหาเวลาหาโอกาสไปทำบุญทำความดีให้มากๆนะและก็ดูแลเอาใจใส่คนที่รักเราและคนที่เรารักถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่เนี่ยใส่ใจท่านให้มากๆนะหลวงพี่ก็ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านอยู่รอดปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย